เหตุใดผู้คนถึงเมตตา เอ็นดูในตัวคุณ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ เหตุใดผู้คนถึงเมตตาเอ็นดูในตัวคุณ Queen of Cups Wheel of Fortune 8 ดาบ 7 เหรียญ เหตุใด ผู้คน ถึงเมตตาเอ็นดูในตัวคุณ เหตุใด The Star 8 เหรียญ The Emperor เหตุใดผู้คน ถึงเมตตาเอ็นดูในตัวคุณ สี่ดาบ คุณเป็นคนที่ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว เพราะว่าคุณ รู้จักการวางตัวนะ คุณเป็นคนที่ สงบเสงี่ยม เป็นคนที่ มีคือคุณเป็นคนที่มีความรู้สูงนะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร ให้เกียรติผู้อื่นน่ะ สี่ดาบอะคุณให้เกียรติผู้อื่น แบบที่ว่า คุณจะไม่ไป เขาเรียกว่าอะไร ไม่ไปโชว์พาวอ่ะ นะ จริงๆอ่ะ คุณเป็นคนที่ เฉลียวฉลาดมากๆ Queen of Cups เซนส์ดี เซนส์แรงมากด้วยนะ แล้วก็คุณมีองค์ความรู้ระดับสูง จิตของคุณนี่ละเอียดมากนะ นี่ 8 เหรียญ 7 เหรียญ คุณมีองค์ความรู้ระดับสูงนะ เนี่ย 8 ดาบเนี่ยคือ คุณเฉียบแหลมเฉียบคมนะ แต่ว่า คุณจะไม่ล้ำเส้นผู้อื่นนะ คุณจะไม่ล้ำเส้นใครนะ ดังนั้น ผู้อื่น ก็เลยเมตตาเอ็นดูในตัวคุณ เพราะว่าคุณจะแบบว่า คุณจะรู้ว่า คุณควรจะวางตัวยังไงอย่างเงี้ย ไพ่ The Star จริงๆคุณก็เป็นคนที่ โดดเด่นโด่งดังมีชื่อเสียงนะ แต่ว่าคุณก็แบบว่า จะวางตัวเป็นคนแบบง่ายๆสบายๆอ่ะคุณจะแบบว่า วางตัวเป็นแบบว่า คุณจะไม่ยกตนข่มท่านนะ เนี่ยไพ่ The Emperor ก็มีเนี่ย คุณก็เฉลียวฉลาดคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่ มีการวางแผนชีวิตมีการวางแผนอนาคตแล้วก็คุณอาจจะ บางคนเนี่ยจะเคยเดินทางไปต่างประเทศแล้วด้วยตรงเนี้ยหรือว่าเก่งภาษาต่างประเทศหรือว่าเป็นคนที่มีองค์ความรู้ระดับสูง แต่ยิ่งคุณฉลาด คุณยิ่งแบบว่า ยิ่งนิ่งยิ่งสงบอ่ะ ยิ่งแบบว่า คุณจะแบบว่า การที่คุณ จะพูดคุยกับใครอ่ะ มันไม่ใช่ว่าคุณจะแบบว่า คุยไปเรื่อยนะคุณจะแบบว่า คุณจะเลือกคนที่คุณคุยด้วยอ่ะ ไม่ใช่ว่าจะไปดูถูกใครนะแต่ว่า ด้วยความที่คุณมีองค์ความรู้ระดับสูงอ่ะ มันทำให้คุณ มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ คุณรู้อย่างเงี้ย คุณจะสามารถไปพูดคุยกับทุกคนได้อย่างเงี้ย แล้วคุณก็ เข้าใจ ในองค์ความรู้ ที่ผู้อื่นมีเช่นกันว่า ในสิ่งที่ผู้อื่นมีความรู้ ตรงนั้น คุณก็จะไม่ไปล้ำเส้น คุณก็จะอยู่ในพื้นที่ของคุณเช่นกัน คุณจะให้เกียรติ คนที่คุณ รู้จักหรือว่าให้เกียรติผู้อื่นให้เกียรติผู้คนรอบข้าง ประมาณนี้ นะคุณจะให้เกียรติผู้อื่น นะ The Wheel of Fortune เห็นไหม กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ย คุณก็ เป็นคนที่แบบว่า ผ่านประสบการณ์ในชีวิตมาเยอะ ผ่านเรื่องราวมากมาย ผ่านสถานการณ์ ผ่านเหตุการณ์มามากมาย สั่งสมความรู้ สั่งสมประสบการณ์ในชีวิตมามากมาย นะ คุณรู้จักคนเยอะนะ คุณได้พบเจอผู้คนที่หลากหลาย ผู้คนที่ หลากหลายรูปแบบ ที่ผ่านมาในชีวิตของคุณ บางคนก็เหมือนงู พร้อมจะฉกได้เสมอ บางคนก็เหมือนผีเสื้อที่สวยงาม บางคนก็เหมือน ค้างคาวเหมือน <laughs> บางคนก็เหมือน ชิงช้าสวรรค์ บางคนก็เหมือนเนี่ย อะไรนะ ม้า อะไรนะ ม้าหมุน <laughs> บางคนก็เหมือนขนนก เบาสบาย บางคนก็เหมือนถ้วย บางคนก็เหมือนอะไร บางคนก็เหมือนผึ้ง บางคนก็เหมือนอะไร บางคนก็เหมือน ตะเกียง เหมือนแสงไฟ เหมือนแสงสว่างแสงนำทาง บางคนก็ เหมือนเค้ก ที่น่ากิน <laughs> เนี่ยคุณผ่าน ชีวิตมามากมาย ผ่านประสบการณ์ ผ่านเหตุการณ์ ผ่านสถานการณ์ ผ่านสีสันในชีวิต มามากมายแล้ว มันก็เลยทำให้คุณเนี่ย เข้าใจผู้อื่น นะ ก็เลยทำให้ ผู้คนก็เลยรู้สึกว่า ตัวคุณก็เป็นคนที่ให้เกียรติผู้อื่นเสมอนะ คุณก็เป็นคนที่ เฉลียวฉลาดนะ คุณก็เป็นคนมีชื่อเสียงนะ คุณก็เป็นคนสวยเป็นคนหล่อนะ แต่คุณก็ไม่เคยยกตนข่มท่านนะ คุณเป็นคนที่ มีเซนส์สัมผัสมีญาณหยั่งรู้นะ คุณเป็นคนที่ มีความแบบ มีองค์ความรู้นะ ที่จริงๆแล้ว ถ้าคุณนำความรู้ของคุณไปข่มคนอื่นไปว่าคนอื่นอย่างเงี้ย คุณก็ทำได้ แต่ว่าคุณไม่ทำไง คุณจะนิ่งสงบอยู่ในมุมส่วนตัวของคุณ คุณจะให้เกียรติผู้อื่นอย่างเงี้ย ดังนั้นก็เลยทำให้ผู้อื่นก็ให้เกียรติคุณเช่นกันตรงเนี้ยผู้อื่นก็เลยเมตตาเอ็นดูในตัวคุณเช่นกันตรงเนี้ย นะคะ ตรงเนี้ย ต่างคนก็ต่างมีพื้นที่ ในเส้นทางของตัวเองอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจซึ่งกันและกันอย่างเงี้ย นะดังนั้นคุณก็เข้าใจคนอื่นๆคนอื่นก็เข้าใจคุณเช่นกันตรงนี้ว่า ให้เกียรติกันนะองค์ความรู้ ในตัวคุณที่คุณมีอย่างเงี้ย ผู้อื่นก็ให้เกียรติคุณเนาะ เอ็นดูคุณเช่นกันอย่างเงี้ยในมุมมองของคุณในสิ่งที่คุณได้เห็น ในสิ่งที่คุณได้ผ่านมาประสบการณ์ในชีวิตของคุณที่ผ่านมาตรงเนี้ย คุณก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะแล้วคุณเป็นคนที่ มีพลังงานของการเฮียลลิ่งเยียวยาตรงเนี้ยเนาะ ผู้คนเนี่ยรู้สึกเมตตาเอ็นดูในตัวคุณเพราะ ผู้คนรู้สึกสบายใจ เมื่อได้อยู่ ใกล้ๆคุณหรือว่าผู้คนรู้สึกสบายใจ เมื่อได้รู้จักคุณอย่างเงี้ย นะ เพราะว่าคุณจะมีพลังของความสวยงามในจิตวิญญาณของคุณ คุณมีพลังงานของความสวยงามในตัวของคุณ มันมีความหวาน มันมีความสบายใจ มันมีความสวยงามอยู่ตรงนี้ นะมันมีความเย็นกายสบายใจอยู่ตรงนี้นะคะ แค่คุณได้ผ่านมา ผู้คนรอบข้างก็จะรู้สึกว่าเย็นกายสบายใจแล้วได้พบได้เจอได้เห็นคุณก็จะรู้สึกถึงความสวยงาม ความเย็นกายสบายใจ นะคะ รู้สึกถึงความ มั่นคงภายใน จิตวิญญาณภายใน ความรู้สึกตรงนี้ แล้วก็ได้รับความรู้ ที่ เป็นความรู้ที่ละเอียดด้วยตรงนี้ เป็นองค์ความรู้ระดับสูงด้วยตรงนี้ นะคะ แล้วก็เหตุใดผู้คนถึง เมตตาเอ็นดูในตัวคุณ ผู้คนรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีระเบียบแบบแผนในการทำงาน ผู้คนรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ มีการรอคอยเวลา รอคอยความสำเร็จได้ เป็นคนที่ใจดี ใจเย็น เป็นคนที่สามารถ อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของคุณ อย่างเย็นกายสบายใจได้ตรงนี้ นะคะ มาดู ไพ่ confirm พลังงานของคุณกันว่า ขอไพ่4ใบเนาะ เพื่อเป็นการ confirm พลังงานของคุณนะ ถ้าคุณมีพลังงานของไพ่4ใบนี้ ก็จะเป็นพลังงานของคุณ คุณมีพลังงาน ของความรักเนี่ย love นะคะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์เป็นความรักที่ไร้เงื่อนไขตรงนี้ ที่มอบให้กับทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ไพ่หมายเลข20นะคะ แล้วก็ไพ่หมายเลข32 The Silver Waterfall คุณมีความเย็นสบาย หรือบางคนอาจจะชอบ อยู่ในพื้นที่ที่เย็นสบาย หรือชอบไปอยู่ในพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำ หรือว่าคุณมีพลังงาน ของการเงินที่ไหลมาเทมาดั่งสายน้ำนะคะ เพราะความเย็นสบายในตัวคุณนะ แล้วก็คุณมีพลังงานของ sexuality ไพ่หมายเลข31 คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ มีแรงดึงดูดทางเพศสูงมากนะ เพราะว่าไพ่เดอะสตาร์ก็มาเห็นไหม ไพ่คนสวยคนหล่อคนที่มี แรงดึงดูดทางเพศสูง ไพ่ The Divine Feminine ผู้หญิงศักดิ์สิทธิ์นะ ไพ่หมายเลข11คนที่เชื่อ ในการมีคู่ คนที่มีพลังงานของหมายเลข11คนที่ เชื่อ ใน เรื่องคู่หรือ Twin Flame นะ ไพ่ ใบนี้ผู้หญิงศักดิ์สิทธิ์นะ The Divine Feminine นะคะ มาดูกันต่อไพ่สำรับนี้ ขอไพ่ confirm พลังงานของคุณ ถ้าคุณมีพลังงานแบบนี้ ไพ่ random นี้คือไพ่ของคุณ คือคลิป random ของคุณนะ Watch Movie ไพ่หมายเลข 54 คุณ มีความรักสัตว์ คุณอาจจะชอบดู คลิปวิดีโอเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง น้องหมาน้องแมว อาจจะทำคลิปวิดีโอหรือว่าจะชอบดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับสัตว์หรือว่าทำ อะไรเกี่ยวกับ หนังเกี่ยวกับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยแหละ แล้วก็คุณอาจจะมี การดื่มเครื่องดื่ม ประจำของคุณนะ ชากาแฟหรืออะไรที่คุณดื่มอยู่เป็นประจำตรงนี้ แล้วก็เนี่ย ชอบดูหนัง watch movie นะชอบดูหนัง ชอบอยู่กับน้องหมาน้องแมวหรือว่าชอบดูคลิปเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวเนี่ยChanting ไพ่หมายเลข8คุณอาจจะเป็นคนที่ มีการ สวดมนต์ไหว้พระ มีการสวดภาวนา มีการนั่งสมาธินะคะ ใช่พลังงานของคุณไหม ถ้าเป็นพลังงานของคุณก็ นี่แหละ ก็คลิปแรนดอมของคุณนะAlone Time ไพ่หมายเลข2บางครั้งคุณ ชอบอยู่ในมุมส่วนตัว ชอบอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว บางครั้งก็ชอบอยู่คนเดียวนะ ชอบอยู่ ในพื้นที่ส่วนตัวของคุณ แล้วก็ อีกหนึ่งใบนะคะ ขอไพ่ confirm ให้กับคุณ ครูบาอาจารย์อยากจะบอกนะ ไพ่ หมายเลข 14 Connect with your ancestor คน ที่มีความเป็นดาว คนที่มีความโดดเด่นโด่งดังมีชื่อเสียง คนที่มีตาที่สามเปิดแล้ว คนที่ไม่ลืมรากเหง้าของตัวเอง คนที่มีการเชื่อมต่อพลังงานของคุณ กับบรรพบุรุษ ไพ่ หมายเลข 38 Nourish your temple หรือว่าคนที่ชอบปลูกต้นไม้นะ หรือว่าคนที่ชอบปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้นะ ไพ่หมายเลข 38 Nourish your temple คนที่ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองจากภายในสู่ภายนอก ดูแลทุกส่วนในร่างกาย ในเรื่องของจิตใจ สติปัญญา การจะดื่มจะกินอะไรเนี่ย คุณจะใส่ใจ ทุกส่วนทุกสิ่งที่คุณจะดื่มจะกินเข้าไปเนี่ย คุณจะบำรุงสุขภาพร่างกายของคุณ เสมอนะตรงเนี้ย ถ้าคุณมีพลังงานแบบนี้ อยู่ในตัวของคุณ เนี่ยไพ่ เหล่านี้ถ้าเป็นตัวคุณคลิปแรนดอมนี้ ก็คือคลิปแรนดอมของคุณนะคะโอเคสำหรับ คนที่เข้ามาดูคลิปแรนดอมในวันนี้ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะขอให้คุณสุขสมหวังในความรักนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ